สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนทิชาสมภักดี วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ A-Level คณิตศาสตร์นะคะ โดยวันนี้จะเป็นบทของความน่าจะเป็นค่ะ โจทย์ข้อนี้มีอยู่ว่า ถุงใบหนึ่งมีลูกบอล 10 ลูก 4 ลูกเป็นสีแดง อีก 6 ลูกเป็นสีฟ้า ถ้าสุ่มหยิบ 1 ลูก โอกาสที่จะหยิบได้ลูกสีแดงคือเท่าไหร่ ก่อนอื่นนะคะ โจทย์เขาอยากได้สีแดงเนาะ สูตรของเราจะใช้เป็น P เท่ากับจำนวนแบบที่เป็นไปได้ที่ต้องการ หารด้วยจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดนะคะ เหตุการณ์นี้เราอยากได้ลูกบอลสีแดง เราอยากรู้ว่าลูกบอลสีแดงเนี่ยจะมีโอกาสหยิบได้เท่าไหร่จำนวนแบบที่เป็นไปได้เนาะ ลูกบอลสีแดงมี 4 ลูกก็จะเป็น 4 ส่วนจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดคือในถุงใบนี้มีลูกบอล 10 ลูกก็จะเป็น 10 ค่ะ จะเท่ากับ P เท่ากับ 4 ส่วนด้วย 10 หลังจากนั้นเราก็จะมาลดรูปเศษส่วนได้ 2 ส่วน 5 ก็จบแล้วนะคะ โจทย์ข้อนี้เนี่ยง่ายมากๆเลย เป็นพื้นฐานของบทความน่าจะเป็นเนาะ ที่จริงแล้วบทนี้อาจจะมีข้อที่ยากกว่านี้นะคะ เป็นข้อที่มีข้อกำหนดที่ซับซ้อนมากกว่านี้ เราก็จะใช้สูตรหรือว่าอะไรที่แตกต่างกันไปมากกว่านี้หน่อยนะคะ แต่สำหรับโจทย์ข้อนี้เนี่ยเป็นแบบเบสิกพื้นฐาน หวังว่าเพื่อนๆจะทำได้กันนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ